ตอนนี้ก็ฝนสิตกเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามันสิลองหลังคาใหม่อ่าไอ้อาดเราได้นี่หามไปใช้อีกแล้ววันนี้มาแจนี่ตอบหน่อยอาดหัวแล้วหัวเบิดเดี๋ยวเผาตกแห้งเด้อพุ่นเอออืมอืมอืม
เพิ่นเอิ้นว่าซ่อนภาษาโบราณเพิ่นเอิ้นว่าซ่อนซ่อนไว้
อ่า
เอาตัวหัวไว้เทิงแล้วเอาตัวดีให้มันซ่อนไว้ข้างล่าง
อ่าอ่าสรุปพวนเพิ่นบ่ทันได้ทอกนี่เอาวันนี้บ่
อันวันนี้เอาเขาหันรถนึงได้บ่ตามเขาหันรถนึงได้บ่
ฮะ ตกลงใช่เพิ่นเอาเข้าบ่ไหนเอาเออ
สี่ห้าแล้วรถเบี้ยเต็ม
หยังบาดสิกบที่นี่บ่บาดนี่เดี๋ยวนี้มันต่ำโพดบ่เออนี่มันต่ำโพดเพิ่นว่าเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฝนสิตกเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามันสิลองหลังคาใหม่อ่าไอ้อาดเราได้นี่หามไปใช้อีกแล้ววันนี้มาแจนี่เอา <laughs> โอ้ยเนาะอ่าปกเป๊กปกเป๊กไว้แล้วฮะอันบ่เป็นหยังบ่ครับนะครับจักบ่เป็นหยังบ่ฝนตกนี่บ่ได้เฮ้ยนี่อย่าปกเป๊กเป๊กอยู่แม่เอาในปกอ่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเด้อพี่น้องเด้อกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่เฮือนในอาดเล่าเนาะอ่าผ้าฝนชลทานก็ตกลงมาสิอ่าอันนี้สิทดสอบอันหลังคาแล้วได้เนาะถ้าฝนตกแห้งเอาสังกะสีนะครับนะสังกะสีนะหรือว่ากระเบื้องนะมันมันแห้งอะไรเนี่ยมันลงมิดแห้งแล้วพวกเป้งเป้งอยู่ฮะกบเพิ่นก็ดีใจได้ฝนตกนะโดยสบายดีอ่าน <laughs> อ่าฝนตกแล้วกบเพิ่นออกล่าแล้วแอดแอดแล้วห้องแล้วแต่ว่าเครื่องปั่นไฟเพิ่นแล้วอ่ะ มีง้ออย่างเดียวบัดนี้ถ้าฝนตกนะเขาเจ้าเอาดินเขามาส่งน่ะมันสิยาก
โดย
เอามันบวมเด้ มันบวมแก้ส่งยาก บัดบัดเสาบัดเฮาบ่มีบ่อนวางเนาะแต่แต่ว่ามีบ่อนวางน่ะเป็นเสาเป็นบล็อกน่ะเฮาหามออกก็ได้อยู่
โดย
จะเหตุกายคือว่าแล้วเดินเฮามันมีทำนี้ ที่เฮามันมีทำนี้ ยังไงเนาะบ่จิตบ่คำสบายดี ยังไงเฮาคือแบบออกๆแอกล่ะ
กินข้าวไปได้
แต่น้อยฝนตกแห้งสิพื้นก็ได้แค่หน้านี่สิบ่ได้หน่อยนี่
ว่าเนาะเนาะ
โอ้โธ่มันก็มือรวยๆแล้วแหละ โอ้ยผันหวานแล้วแหละเฮา
เออ
โอ้ ฮะ เออออกกินข้าวแล้วแหละ ฝนตกแล้วแม่ป้า ฝนตกแล้ว <laughs> เรามาแต่หดบักพริกแล้วแล้วเมื่อยพี่น้องเลย มีมีกระจ้องบ่ บ่มีเออ โอ้
นึกว่าจะเอาไปกั้น
เนาะ ได้ป่ะ โอ้ยฝนถึงสายไฟพอแห้งเลย มืดอยู่เนาะ ลองแล้วลองแล้วทดสอบอ่ะ หลังคาไม่ให้อาดแล้ว โอ้ย ตักกะเลบาดนี่ มุงหลังคาแล้วตกรถนี่
ลองทางดู
เนาะ
ลองทางแล้ว
ลองแล้วลองแล้วนี่ แต่ว่าสร้างก็กั้นใจอยู่จักเนี่ย
ญาติแต่มันต้องแห้งญาติเอาบ่อยู่บ่
อ่า
บ่แม่นหยังฝนต้องแห้ง
บานบานประตูว่าเป็นยังบ่ นะ
มันก็สิแน่นขึ้น
ฮะ
มันก็สิแน่นขึ้น
งานยันว่าสิดุ้งกันดิ
มันก็สิแน่นขึ้นจากอยู่
เอามาแล้วนะอย่ามันดุ้งนะ เออ พอแต่ว่าสิแน่นขึ้นสิดุ้งกันดิ ตั้งแต่มาอยู่นี่ห่างตกมื้อนี่ป่ะ เอออ่าอ่า อ่าห่างตกมื้อนี่แล้ว
บอกว่าได้อยู่เนาะเนาะ
โอ้ช้ำตกแห้งได้โจ๊ะแล้วบ่ครับเบิดเนี่ย อะไร
ตกแห้งใช้แค่อื่นก็แล้ว
อ่า บ่จะมันตกแห้งรถแก้ดินน่ะมันนักเท่าไหร่จ้ะวะเนาะบวมนะ
บ่ได้ดอกทางเห็น
แต่ว่ามันก็ตกตามมูลมีกนี่แหละ
แต่มันสิบ่ทันบวมเนาะกันว่าตก เกี่ยวที่เกิดดอก
ตามมูลมีกนี่แหละ แห้งเติบได้นี่เนาะ
แห้งเลยว่าน่ะ
ไม่เอานะ โอ้หัวจากอยู่หัว โอ้ ตอบน้อยอาจหัวแล้ว โอ้โคบลงเนาะพี่น้องโอ้ย กระบาบแล้ว อืม เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเฮามอดปุ๊บก็แม่นบ่มีไฟแล้วนั่นน่ะเนาะ
ยุบได้แหละ
แบบว่ามันบ่มีแบบหม้อเก็บไว้
แต่หมอเก็บมันก็ต้องอาศัยตัวเปลงไฟคือเขาแบบแบตเท่านี่แหละ
อ่า
เองจะปลุกลุกมา
มันมันบ่คืออันว่าไฟโซลาร์เซลล์อันว่าตัวใช้หม้อไฟตัวใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็กินไฟบ่แห้งตัวนั้น
ตัวเครื่องใส่พวกนี้มันก็ต้องไฟนี่
โอ้ยบ่
ไฟแบตกับบ่พอทำใดทำหนึ่ง
บ่มันบ่ถึงนะตัวนั้นน่ะบ่ถึง มันก็ตกตามมูลมีกตัวนี้นะนี่
ลงพอมาให้เห็นนะทำเด็ดโบมันหลังจากฝนตกแล้ว
ทำเด็ดออกก็เอาอีกแล้วติ
เอาอีกเอาเก่าอีก
เอา
โอ้ลองต่างแล้ว ปลอดภัยบ่บุญหลังคา
ไหนเบิ่งดูฮะ ทดสอบซากนะฮะ หัววะหัววะ
ทดลองเลยทดลองเลย หัวบด ผมท่านได้ใส่ พวกครับ โอ้ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว หักแล้ว อ้า อุ้ย มันทดสอบคักเลยเนาะป้าเนาะ มันทดสอบหลังคาหรือวะ อ๋อ หัวเบิด อย่าเผาตกแหงเด้อพุ่น เออ อันนี้แหละเนาะจังว่าพากันเร่งไง สร้างเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อ ได้อยู่ดอกนั่นบัดอยู่เฮือนหลังนั่นนั่นเป็นเฮือนมูลบ่ เฮือนหลังอันเจ้าอยู่นะ
บ่นะเทียงนาเฮือนอันเฮือน เฮือนอันน้อยนี่แหละเทียงนานี่แหละเอาหลังน้อย
เอ อเออเออเออ
นี่เนี่ยนี่ทุ่งนา
เนาะ อ่า ยันว่าแบบมันเป็นเฮือนมูลเฮือนหยังที่นะแต่เขา
บ่นะให้นา
เออ
ขออยู่ดินเขาเจ้า
เออโอ้อันนั้นอันนั้นก็บ่แม่นสิดินเจ้าบ่
บ่ขออยู่
โอ้ยันว่าดินแต่ข้าวพ่อข้าวแม่เพิ่นปันเป็นมูลบ่แม่น มาอยู่พี่ว่านี่
ดินก็บ่ได้มี
บัดเจ้าน่ะขายเสื้อผ้ามือสอง ไปหับเขาเจ้ามา เออบ่แม่นธงเสื้อผ้ามือสองบ่นั่นกันนะ
ไปบ่
เออ
อันนั้นผ้าห่ม
อ่าอ่าอะไรเนาะ
เครื่องเครื่องใช้
อ้าวพวกนี้นะจะยอดอยู่แล้วกัน เอาเอาจับเจ้าจับ เนาะ แม่นะมืดผ้ามืดฝนก็เริ่มจางแล้วใครแน่ดอก มันบ่ได้หัวบ่นะบ่เจ้านะ
บ่
โอ้สุดยอดถ้าปลอดภัยปลอดภัย
เอามาเบิ่งบ่ว่าตาย
ใช้ใช้เบิ่งดูฮะ โอ้ยเนาะ
มาเบิ่งที่ต้นที่เต้านี่แหละบ่ตายเอ้ย
โอ้ยมันก็คักแล้วแหละ
มาส่องเบิ่งที่ต้นที่เต้านี่แหละมาเบิ่ง
อืมใครอยู่นี่ แต่ว่าโต๊ะแห้งนี่เขายันตัวนี้
บ่หัว ยันหัวอยู่เธอตรงแหง
โอ้ยบัดบัดบัดโตมันขี้ได้บัดเอามาอยู่บนนี่
บ่แล้วอันนี้ยังห้องนี่มันหัว
เอาห้องใช่ป่ะ
แทนตัวนี้นะมันหัว
เออ
มันหัวเอาตัวนี้มาซ่อนใส่ให้มันตกใส่ตัวนี้ให้มันไหลออกไปพุ่นเถอะนะ
อืมอืมอืม
เพิ่นเรียกว่าซ่อนภาษาโบราณเพิ่นเรียกว่าซ่อนซ่อนไว้
อ่า
เอาตัวหัวไว้เพียงแล้วเอาตัวดีให้มันซ่อนไว้ข้างล่าง
อ่าอ่า ก็เสริมชามมันนี่เนาะ บัด โอ้คือว่าอีกสามมื้อนะสร้างคนละสามมื้อ ฮึ
สามมือ
บอกเดียวเสียงรถใหญ่เข้ามานะคือหุ่นหุ่นหุ่นเข้ามา
อีกสามมือหัว
เออเพิ่นว่าสามมื้อ มื้อนี้ได้ใช้ผามื้อนี้ ได้ใช้ปรุงเยี่ยม เอาใส่ผามแล้วแล้วก็ทำแล้วได้น่ะ
โดย
อ่าใส่ผาแล้วก็เฮ็ดบัวบันไดขึ้นก็เรียบร้อยแล้วแหละ พักแล้วแหละ ไฟโซลาร์เซลล์นี่ทางไอ้เตียงคุณบ่ซื้อให้
บ่บ่หาซื้อเอง
เอ อ
มีอันเดียวแหละบ่ตายกินไปกินมาอยู่
กลางคืนนี่กุ้มกุ้มคืนอยู่ปะ
กุ้มได้
กุ้มอยู่เนาะเออ
มีอันเดียวแหละกินไปกินมาอยู่กินหันกินนี่อยู่
อืมอืม เจนี่เนาะ บ้านเถ่าแม่แล้วกลนมากกไงที่แล้วบ่ แต่ฝนตกใช้ต่อเนื่องก็สิยังอยู่ ส่วนลายเอาเบี้ยมันจะยังนี่ เอากลนมาเป็นเงาใหญ่ที่เลยเราเห็นเนาะ
กูเพื่ออยู่พุ่นแล้วก็เอา
ฮะ
กูเพื่ออยู่พุ่นแล้วเอามาคนมา
อ่าอ่า อ่ะเนาะฝนเศร้าตกละ ส่งกรุ๊ปแล้วก่อนพี่น้องเลย อาบเนาะ อ่าเบิ่ง นี่รถคือภาพมุมภาพลงมาเลยนะฝนก็ได้ โอ้ยว่ะ พอดีพอดีดินไล่เนาะพี่น้องเนาะ พอดีดินไล่ ได้ยินแต่ว่า ทางอัน ผู้คนจกดินนะกำลังไปจกเอาดินมาสั่นเนาะ ไปจกเอาดินที่มาถมมัน และเดินถมดินอาดนี่แหละพี่น้องเลย อ่ะถ้ารอรุ่นเบิ่งว่า อ่าที่มามื้อนี้บ่ ใช่ได้ใช้ผามื้อนี้เลยนะเบิ่งเนาะ
บ่แล้วก็ขอให้ใส่ไปก่อนนะ
ฮะพอพอมันได้บางๆไปน้ำเนาะ
ผลมันมาทางนี้เด้
เจ้าเจ้าไล่เบิ่งมันถือข้างหนึงจักแผ่นอ่ะ
อ่าแผ่น
สิบห้าแผ่นเออบัดหัวมันไดคือทั้งนั้นหัวมันไดเนาะติดตั้งอย่างเรียบร้อยทั้งนั้นกำลังกบกบไม้เพิ่นเอิ้นไม้เส้นบ่อันนี้เพิ่นเอิ้นไม้เส้นบ่หรือไม้หยัง
ไม่เนี่ยบอก
อ่าไม่แนบบ่แต่ว่าเส้นน่ะตัวนี้บ่เออเส้นเส้นตัวนี้แนบตัวนี้แล้วก็ลบได้ป่ะเนาะยังขึ้นลบมันยังลบมันอยู่บนรถไปแล้วแล้วโอ้ตรงนั้นก็ได้ฝนตกแล้วกบห้องละอ่านอ่านละอืมเช็ดหัวมันได้ไงบ่หรือธรรมดาเอาขึ้นไปชื่อนี่ยังบ่ฮู้เอ่อเราได้แค่นี้ห้องนอนนี่พี่น้องเนาะโอ้คักคักเช็ดเช็ดเพิ่นเพิ่นเช็ดโล่งเลยว่าอ่ะฮะแบบแบบในแบบแผนเพิ่นเช็ดโล่งเลยบ่เรือเฮ็ดขันหอกบ่
ข้างในหรือว่าบ่ได้ขัน
บ่ได้ขันบ่เออมีแต่อ้อยแอมพาแล้วก็นี่แล้วเนาะ
โดย
มันจังกว้างเนาะ
โดย
อย่างชั้นเลยก็ห้อมขึ้นดีกันพี่น้องเลยอ่าลิ้นโทรศัพท์อยู่บ่เจ้าก็
ดินอยู่แต่ว่ามันมันก็นิดหน่อยอะไรเพราะว่าแบตมันบ่มี
เออบ่ค่อยมีแบตปานใดมันทดสอบได้มันก็บ่ฮู้ว่าจับเจืออ่าหรือว่าบ่แห้งบ่แต่ว่าก็เบิ่งทางเพิ่นมงก็คือว่าบ่มีบ่ซอดปานใดก่อนอ่าโอเคอยู่คักแล้ว เราก็ยืนใจจดใจจ่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นอยากให้มันแล้วเนี่ยเราก็ได้ เพราะว่าฝนตกมาแบบบ่มี ฝนชดฝนเศร้าพี่น้องเอ้ยเปียกยอดๆคือเห็น โอ้ ฟังหน้าบ่ได้ยินหลังนะเนาะพี่น้องเนาะตั้งนั้นก็ตัดตั้งนี้ก็กบเอาว่า แต่ฟะ จะได้ออกไปหากินข้าวปะเด้อเด้ออาดเด้อ เออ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 เด้อ เด้อและเดี๋ยวเข้ามาใหม่ไปแหละอ่าอยู่ดีมีแห้งเตาไว้ไว้ อ่าอ่า
ไปกันเด้อหาสนุกนะ
ไปบ่
โอ้น้องขวัญใจเพิ่นเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวฝนตก
เอ
เก็บไว้ให้ในเด้อเราว่า
อ อ่าอ่า อ่าอ่า
น้องขวัญใจกำลังไปตามมาดินเนาะ
โอ้แต่ฝนตกมาบัด อันนี้ได้มันสิเอาเข้ามายาก ฮะ
ลงทาง
ลงทาง ว้า ลงทางสิ ไปมาแล้วบ่ เออพูดมาแล้วท่าน เลือทื่อมาแล้วเอาเนาะ มาเนาะ คือว่าตอนนี้ก็ ดินมาฮอดแล้วพี่น้องเลย เอาเอาเข้าแจนี่บ่ไอ้อาด แจนี่บ่ แจนี่เนาะเออ แจนี่เด้อ แจนี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าแจนี่เพิ่นเออเพิ่นว่าให้ใช้แจนี่ อ่า
ว่ากันว่านี่แหละแค่นั้น
บ่อ้ายเราอ้ายเราว่าบนนี่ นี่เนาะแม่นมันตัดออกรถต่องิ้วเนาะ
เกะกะเนาะ
อ้าง มาแล้วตัดต่องิ้วออกให้เพิ่นเด้อ แล้วตัดต่องิ้วให้เพิ่นเนี่ยมันเออต่องิ้วน่ะมันยาก เอาสรุปพวมเพิ่นบ่ทันได้ถอกนี่
เอาออกบ่ ไม่นี่
สรุปพวนเพิ่นบ่ทันได้ถอกนี่เอาวันนี้บ่
ไอ้วันนี้เอาเขาทันรถนี้ได้บ่ตามเขาทันรถนี้ได้บ่
ฮะ ตกลงใช่เพิ่นเอาเข้าบ่ไหนเอา บ่ทันบ่
ไอ้เตียงว่าเบิ่งนี่น้ำบ่
เออสุด ชาวบ้านชาวบ้านมันหลายรถดูกันเฮ็ดจังไดเอาแบบใด
ว่าไอ้เตียงสั่ง สิบโล
อ่าสิบรถพุ่น เออ เอาเข้าหันบ่ เออพูดเอาเข้าหันกัน มีมีมีให้อันสร้างเพิ่นตัดต่อแล้วออกเพิ่นมันอวยยาก มันเลี้ยวรถยาก ฮะ ฮะ
หลายรอบเลยเด้
อ่า
ย้อนไป
บ่ทันบ่นี่อยู่สิ
เออ
เอาข่อยว่าอยู่ไอ้อาจแล้วว่าเอานี้แล้ววะ
ต้องเอาตัวไปก่อนนะเนาะ
เออ
ว่าเพิ่นยังเจ็ดเบี้ยอยู่นะ
เออ
หายเตียงเพิ่นมาจังไห้เพิ่นจัดการเอง
อ่าเพราะว่าเพิ่นหัวมันดอกมันไดเพิ่นเด้ เพราะว่าชีพรถผู้เอายังได้ดอก เออ
ได้เนาะ อยู่ประมาณสี่ห้านะรถเที่ยวเต็มจังไง
หาย
เนาะ รถใหญ่แบบนี้นะ
บ่แม่นรถห้าเมตรก้อนบ่นี่ สิบ ได้ยินแล้วเปล่า โอเคเนาะ โอเคเพิ่นว่าตอนบ่ายเพิ่นละบัดนี้เพิ่นสิเข้ามาใหม่ เพิ่นก็หากินข้าวกินน้ำเพิ่นละเพิ่นก็ได้ คักบัดหยังบัดน้อยอ่านเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วตื่นเช้ามาซะดินแล้วบัดนี้ <laughs> อ่าเนาะเอาก็หยอกให้อาดไว้ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็เฮ็ดก็มันบ่ได้เต็มที่คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะเราก็เป็น โรคมือสั่นพี่น้องเลยเอามีแต่ว่าที่จะได้จบคลิปก่อนทางบ่อต้ากันเนาะออก อ่ากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลย กะขอบมุกขอบใจละลายเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเลยขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองบ่สุขสุขคนท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย